One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed?
สวัสดีจ้า พบกับช่องเดย์ไทยสบายฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้มาแล้วจ้า
<laughs>
วันนี้แต่งตัวสวยตัวหล่อกันนิดนึงนะคะกำลังเตรียมตัวไปงานนะคะ งานครบรอบแต่งงานของเพื่อนผู้ใหญ่เอง สี่สิบ ปีนะคะ แต่งงานกันมานะคะเขาก็มีลูกด้วยกันสามคนนะคะ เพื่อนคนนี้ก็เป็นเพื่อนซี้ของพ่อใหญ่เคยเรียนวิทยาลัยด้วยกันทำงานที่โรงพยาบาลด้วยกันด้วย เกษียณก็ไล่ๆกันกับพ่อใหญ่นะคะ ได้ของขวัญนี่แหละค่ะ ไปฝากเพื่อนนิดนึงธรรมดาเพื่อนคนนี้เขาบอกว่าถ้าวันเกิดวันอะไรก็ช่าง จะไม่มีของขวัญให้กันนะคะ เขาจะบอกว่าแค่เรานัดกัน ไปกินข้าวด้วยกันปีละสองสามครั้งร้านอาหารกลางเมืองก็ว่ากันไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีของขวัญให้กันแต่วันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษของเพื่อน ก็เลยได้น้ำหอมล่ะค่ะ ไปฝากเมียเขาก็ว่ากันไปนะคะ ช่วงนี้โตโต้ก็ยุ่งหน่อยนึงนะคะ คลิปยาวก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ฝั่งทาง YouTube แต่ก็ยังคิดถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าช่วงซัมเมอร์ช่วงฤดูร้อนก็จะประมาณนี้นะคะฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ เป็นเทศกาลเยี่ยมยามถามข่าวกันพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงก็จะจัดงานใส่ช่วงฤดูร้อนซะมากกว่า เพราะว่ามันไปมาสะดวกและการแต่งตัวก็สะดวกสบายนะคะ วันนี้ข้างนอกก็ ยี่สิบ องศาได้เที่ยวครึ้มเที่ยวลม แต่โชคดีไม่มีฝนนะคะ งานวันนี้เขาก็จัดงานที่ร้านอาหารกลางสวนนะคะ ชานเมืองหน่อยหนึ่งโตโต้กับพ่อใหญ่ก็ว่าจะเดินกันไปล่ะคะ ออกกำลังกายไปด้วย เดินไปราวๆหนึ่งกิโลเมตรได้นะคะ แต่งานนี้พ่อใหญ่สั่งไว้อีกแล้วนะคะเธอห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอในงานเขาเด็ดขาดเพราะว่าส่วนมากมีแต่แพทย์หมอพยาบาลต่างๆมาร่วมงานมันเป็นงานของผู้ใหญ่เธอต้องเคารพกฎกติกาเคารพความเป็นส่วนตัวของฝรั่งเขานะแกก็รีบสั่งโตโต้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะเราก็เออเออเออเผื่อเราเห็นอะไรสวยก็อาจจะถ่ายบ้างแถวร้านอาหารแต่คงไม่ได้ถ่ายผู้คนให้ชมกันนะคะกลัวมีปัญหากับพ่อใหญ่ด้วยกับเพื่อนฝูงของเขาด้วยเพราะว่าฝรั่งมังค่าเขาไม่ได้เน้นทำมาหากินกับโลกออนไลน์โลกโซเชียลมีเดียเหมือนเรานะคะเขาเน้นการทำมาหากินทำงานเท่านั้นถึงจะได้เงินแต่เราเป็นยูทูบเบอร์เป็นสาวโลกออนไลน์นะคะเราก็ ทำเท่าที่เราทำได้นะคะทุกคนค่ะก็หวังว่าทุกคนเข้าใจกันนะคะได้ยินว่างานนี้เชิญ แขกมาร่วมงานเป็นร้อยเลยทีเดียวโตโต้ก็ตื่นเต้นนะคะเป็นนางสาวไทยนางเดียวร่วมงานกับเขา สมัยก่อนพูดให้ฟังนิดหนึ่งนะคะเวลาไปร่วมงานครบรอบแต่งงานพ่อปู่แม่ย่าโตโต้หรือว่าครบรอบแต่งงานพี่ชายน้องสาวของพ่อใหญ่เองแต่ก่อนเราก็เขินก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะปีแรกๆนะคะแต่ทุกวันนี้เราก็รู้อยู่ค่ะว่าการแต่งตัวการวางตัวการอะไรต่างๆถ้าเป็นงานของลูกเด็กเล็กแดงหลานเหลนหล่อนแล้วก็ถ้าอากาศดีก็ใส่ขาสั้นใส่อะไรก็พอได้อยู่นะคะแต่นี่เป็นงานของผู้ใหญ่เราก็ให้เกียรติเขากางเกงเอ่ยรองเท้าเอ่ยอะไรเอ่ยก็ว่ากันไปนะคะเอาให้สวยให้งามไม่พอดีพอควรนะคะตอนที่ครบรอบแต่งงานของพ่อปู่แม่ย่าโตโต้สี่ปีก่อนนะคะอันนั้นก็เป็นงานใหญ่วงศาคณาญาติเขาเขาเป็นคนเฒ่าคนแก่เก่านะคะ ญาติฝั่งแม่ย่าก็เยอะฝั่งพ่อปู่ก็เยอะ งานนั้นคนเกือบสองร้อยเลยทีเดียวนะคะเราก็เพิ่งมาใหม่ๆได้ปีสองปี ฉีกยิ้มจนเหงือกแห้งไปเลยนะคะใครมาทักทายก็ภาษาอังกฤษบ้างภาษาดัตช์นิดๆหน่อยๆประปรายแต่ทุกวันนี้ก็พอเถียงได้แล้วค่ะเราก็เลยไม่เคอะ ไม่เขินเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้ก็คง นั่ง ยิ้มอย่างเดียวสาวสยามแต่ญาติพี่น้องของเพื่อนพ่อใหญ่คนนี้เวลาวันเกิดแฟนวันเกิดเขาเราก็ไปเรื่อยอยู่ค่ะก็พอได้เห็นพอรู้จักคนอยู่โตโต้ก็พอได้คุยกับ คนได้บ้างอยู่ลูกเขาก็รู้จักเราบ้างประปรายแล้วเราก็เลย คงคิดว่าจะไม่เขินเท่าไหร่นะคะแต่การเข้าสังคมของฝรั่งเขาก็ง่ายๆนะคะสบายๆเขาก็ไม่ได้เรื่องมากนะคะแต่แรกๆเราเขินเพราะว่าหนึ่งเราใหม่ด้วยเราเป็นคนเอเชียด้วยแล้วก็ ระวังตัวอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะคนก็จะมองเราแบบไหนหลายอย่างเราก็คิดไปทั่วสลับกันไปในสมองของเรา ความคิดนี่แหละค่ะทำให้เราฟุ้งซ่านไปเองไปไปมา พอไปบ่อยเข้าบ่อยเข้าสมัยก่อนก็คือว่าหนึ่งโตโต้เองก็อายุ น้อยกว่าพ่อใหญ่ตั้งเกือบยี่สิบปีนะคะมุมมองของเพื่อนแกพ่อแม่พี่น้องของเขาก็อาจจะมองว่าเรามาเกาะเขามาหวังรวยทางลัดมาเอาผัวฝรั่งเอาฝรั่งแก่เพื่อสมบัติเขาก็จะคิดไปหลายอย่างนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ว่ากันนะคะความคิดของคนเราห้ามเขาไม่ได้เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะเราก็ทำหน้าที่ของเราทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ให้เขาได้ มองไม่ได้ว่าเราแบบนั้นนะคะเราก็ดูแลกันมาตอนนี้กับพ่อใหญ่ก็อยู่กันมาจะแปดปีแล้วค่ะใกล้แล้วนะคะเวลาก็ผ่านไปเร็วๆนะคะแต่ละวัน งานราชงานหลวงช่วงนี้เยอะมากนะคะเสาร์อาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์ที่จะมาถึงนี่ก็เหมือนกันนะคะ ก็ จะไปอัมสเตอร์ดัมไปเมืองหลวงไปงานเกย์นะคะ Gay Parade Gay Pride เดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปวิดีโอสวยๆทุกคนได้ชมกันเหมือนกันนะคะสำหรับเสาร์อาทิตย์ที่จะมาถึงนี้ แล้วเสาร์อาทิตย์ต่อไปนู้น เพื่อนที่ประเทศเบลเยียมคนไทยหนึ่งคนแล้วก็เป็นเหมือนกันกับโตโต้นี่แหละเพื่อนซีที่เคยทำงานกับโตโต้มา ห้าหก ปีที่ฝั่งพัทยานะครับแฟนเขาก็คนเบลเยียมเขาอยู่มาสิบกว่าปีแล้วที่เบลเยียมเขาก็จะมาบ้านโตโต้นะคะเสาร์อาทิตย์ต่อไปมาอยู่ด้วยกันสามวันก็จะพาเพื่อนเที่ยวเยอรมัน เที่ยวฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์แถบทางนี้กันนิดหนึ่งค่อย ใจทุกคนได้เห็นเหมือนกันค่อยว่ากันก็พูดโปรแกรมคร่าวๆให้ฟังนะคะแล้วก็ เสาร์อาทิตย์ต่อไปนู่นโตโต้ไปเที่ยวประเทศอิตาลีนะคะไปเก้าวันนะคะแปด แปด คืนเก้าวันก็ว่าได้นะคะไปเที่ยวทีนี้ก็จะได้เห็นคลิปการท่องเที่ยวฝั่งทางอิตาลีนะคะ สำหรับช่วงนี้บางครั้งก็จะเน้นลงคลิปสั้นนะคะฝั่งทาง YouTube นะคะแล้วตอนนี้การสร้างรายได้ฝั่งทาง Facebook คลิปเรียวคลิปเรียนพวกนี้ก็สามารถทำเงินได้ก็มาเน้นฝั่งนี้ด้วยถ้าใครอยากมาติดตามโตโต้เป็นการส่วนตัวหรือว่าอยากส่งข้อความต่างๆอยากถามสารทุกข์สุขดิบอีกช่องทางหนึ่ง ก็คือ Facebook เลยนะคะ โตโต้เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ชื่อนี้เลยนะคะติดตามได้แล้วก็ ทาง Facebook Fanpage ก็เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี่แหละค่ะฝากด้วยนะคะอีกหนึ่งสองช่องทางไปติดตามกันได้นะคะฝั่งทาง TikTok ก็เหมือนกันนะคะโตโต้ โตโต้ไทย นะคะ พิมพ์เข้าไป เดี๋ยวก็เจอเองนะคะก็จะมีการ ตลกต่างๆส่วนมากใน TikTok ก็จะเน้นความเฮฮาซะมากกว่าก็มีการกินการเที่ยวผสมผสานหน่อยหนึ่งเหมือนกันในฝั่งทาง TikTok นะคะเราเป็นสาวโซเชียลมีเดียนะคะเขาสร้างขึ้นมาแล้วโลกโซเชียลต่างๆเราก็ใช้ให้คุ้มค่าให้เป็นประโยชน์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโลกออนไลน์ก็เป็นดาบสองคมนะคะถ้าเราไม่โพสต์ไปด่าไปว่าใครมันก็คงไม่มีปัญหานะคะเราก็ใช้กัน ด้วยความระมัดระวังแล้วก็ทางโลกออนไลน์เขาก็หลอกลวงกันหลากหลายอย่างมากนะคะทางบ้านเราก็เห็นข่าวไม่เว้นแต่ละวันการหลอกกันแบบนี้แบบนั้น สารพัดกลโกงการที่จะหลอกกันทาง Facebook ก็เหมือนกันหลอกให้แต่งงานหลอกให้โอนเงินหลอกให้เสียทรัพย์สินกันมากมายเราก็ระมัดระวังนะคะการ ใช้สื่อโซเชียลมีเดียแต่ใช้ทำมาหากินเราก็ดีใจนะคะโตโต้เห็นฝั่งเรียวฝั่ง Facebook ตอนนี้สร้างรายได้ได้พี่น้องชาวบ้านอะไรทุกคนเขาก็ถ่ายกันสมัยก่อนเราถ่ายคลิปถ่ายอะไรหน่อยนึงเวลาไปบ้านเนี่ยคนก็บ่นว่าจะถ่ายอะไรนักหนา จะถ่ายไปทำอะไรไม่เคอะไม่เขินสารพัดว่าเราแต่ทุกวันนี้ พอเริ่มมีรายได้ฝั่งทาง Facebook เพราะว่ามันเข้าถึงง่ายไงครับ ฝั่งทาง Facebook ทุกคนก็จะเล่นตั้งแต่หัวเท่ากำปั้นไปเลยเพราะ Facebook มันเข้าถึงง่ายกว่า YouTube เพราะว่าถ้าใช้ YouTube เปิด YouTube หลากหลายคนก็บ่นว่าอินเทอร์เน็ตมันกินเร็วมากมันหมดเร็วมากนะคะเราเข้าใจอยู่แต่ทีนี้คนก็เลยไปเน้น เล่นเฟซเล่นอะไรกันนะคะซะมากกว่าซะส่วนมากตอนนี้ก็เลยรู้แล้วว่าการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอมันเป็นแบบไหนจะง่ายจะยากโตโต้ก็เลยบอกว่านั่นแหละเห็นไหมสมัยก่อนเห็นเราถ่ายตามตลาดตามไหนก็บ่นเราทุกวันนี้เป็นยังไงคะจะกินส้มตำจะไปหาปูหาปลาล่งห้วยล่งหนองท้ายว่าสั่นนะคะเว่ากระมวลนะคะเบิ่งในเด้อพี่น้องค่ะกินส้มตำแบบนั้นแบบนี้ยานคนบ่เบิ่งคลิปเจ้าของตัวบาทนี้แต่ก่อนว่าแต่เรานะคะเราไม่ว่ากันนะคะทุกวันนี้การหาเงินหารายได้เสริมเติมกันไปก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการหาเงินทางโลกโซเชียลมีเดียโลกออนไลน์ก็ต้องขยันขันแข็งอดทนจริงๆนะคะสู้ๆกันนะคะทุกคนยังไงก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมาค่ะบ๊ายบายค่ะ